อย่างที่บอกว่าจังหวัดสุโขทัยเนี่ยอาจจะดูเป็นจังหวัดเล็กๆแต่ใครๆก็รู้ว่าเป็นฐานที่มั่นของคนนี้ค่ะคุณสมศักดิ์เทพสุทินแต่ก็มีข่าวมาตลอดว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยจะไม่อยู่กับพลังประชารัฐจะย้ายกลับไปอยู่เพื่อไทยซึ่งเจ้าตัวก็ปฏิเสธมาโดยตลอดนะคะแต่ถ้าดูความเคลื่อนไหวของสสในซุ้มสามมิตรที่สุโขทัยเนี่ยไปหมดแล้วค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าน้องสาวค่ะคุณพันศิริจะย้ายไปเปิดตัวกับเพื่อไทยในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ท่านผู้ชมต้องจับตานะคะแล้วมันพอดีมากเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของคุณสุทินคลังแสงออกมาให้สัมภาษณ์ว่าให้จับตา 28 กุมภาพันธ์ข่าวที่บอกว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยจะมาเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะจริงก็ได้คำถามตัวใหญ่ๆก็คืออ้าวแล้วถ้าเกิดว่าคุณสมศักดิ์ไปเปิดตัวกับเพื่อไทยพลังประชารัฐจะยังเหลือสสในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยอยู่หรือไม่เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูผลการเลือกตั้งในปี 62 นะคะพรรคพลังประชารัฐเนี่ยได้เก้าอี้มา 2 เก้าอี้ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนั่นก็คือเขต1ค่ะคุณพันศิริกุลนาสิริคนนี้เป็นน้องแท้ๆของคุณสมศักดิ์เทพสุทินเลยนะคะส่วนเขต2คุณชูศักดิ์คีรีมาศทองค่ะได้ไป 40,000 คะแนนคุณชูศักดิ์เนี่ยลาออกจากพลังประชารัฐแล้วนะคะตอนนี้รอแค่วันวอกับเวลานอไปเปิดตัวกับเพื่อไทยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจับตาว่าอ้าวถ้าเกิดว่าคุณพันศิริไปเนี่ยพลังประชารัฐไม่เหลือตัวเลยนะคะในขณะที่เขต3ภูมิใจไทยเจาะไปได้ค่ะนั่นก็คือคุณสมเจตลิมประพันธ์คุณสมเจตลิมประพันธ์เนี่ยถือได้ว่าเป็นสสบ้านใหญ่แล้วก็ปักเสาเข็มอยู่ในพื้นที่เขต3มาหลายสมัยแล้วค่อนข้างที่จะแข็งแรงพอสมควรนะคะตอนนี้เนี่ยต้องจับตาดูแล้วล่ะค่ะว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะเปิดตัวใครเพราะว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยจัดตัวเรียบร้อยแล้วแล้วเป็นการจัดตัวที่แม้มันเอื้อกับข่าวที่บอกว่าสสในซุ้มของคุณสมศักดิ์เนี่ยจะย้ายไปเหลือเกินนะคะเพราะว่าเปิดตัวมาแค่2เขตนั่นก็คือเขต3กับเขต4ค่ะเขต3คุณประภาพรทองปากน้ำแล้วก็เขต4คุณจักรวาลชัยวิรัตนุกูลค่ะ2คนนี้เป็นสสในซุ้มสามมิตรทั้งคู่ คุณประภาพรเนี่ยตั้งแต่รุ่นพ่อเลยนะคะส่วนเขต1กับเขต2มันเป็นพื้นที่ของคุณพันศิริกับคุณชูศักดิ์ราวกับว่าเป็นการจัดตัวว่าที่ผู้สมัครเพื่อรอเปิดตัวจากสสในซุ้มสามมิตรยังไงก็อย่างนั้นในขณะที่คู่แข่งสำคัญของเพื่อไทยนั่นก็คือภูมิใจไทยค่ะประมาทไม่ได้ภูมิใจไทยตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตัวว่าที่สสนะคะแต่ว่ามีตัวชูโรงนั่นก็คือคุณสมเจตลิมประพันธ์ค่ะคนนี้ปักหลักในพื้นที่เขต3ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการคัดเลือกตัวว่าที่ผู้สมัครคนอื่นๆก็ต้องจับตาดูว่าภูมิใจไทยเนี่ยจะเปิดตัวใครเพราะว่าการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยแบ่งเขตเพิ่มจาก3มาอีก1กลายเป็น4เขตทำให้หลายพรรคการเมืองเนี่ยพยายามที่จะจับจ้องอยากที่จะได้เก้าอี้สสให้มากที่สุดนะคะ ส่วนพรรคการเมืองที่พร้อมที่สุดตอนนี้คงจะหนีไม่พ้นประชาธิปัตย์ค่ะประชาธิปัตย์เนี่ยในการเลือกตั้งเมื่อปี 62 ไม่ได้เก้าอี้เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เปิดตัวครบ 4 เขตและเป็นการจัดตัวที่รู้เลยว่าประชาธิปัตย์เอาจริงเพราะว่าเป็นแชมป์เก่าตั้งแต่สมัยปี 54 ปี 50 ซึ่งเดี๋ยวจะมีคะแนนให้ดูนะคะเริ่มจากเขต 1 คุณวิรัตวิริยพงศ์คนนี้เป็นแชมป์เก่าหลายสมัยเพิ่งจะมาสอบตกก็ปี 62 เช่นเดียวกับคุณสัมพันธ์ตั้งเบญจผลค่ะคนนี้ก็เป็นแชมป์เก่าหลายสมัยมาสอบตกในปี 62 เช่นเดียวกันคราวนี้ลงพื้นที่เดิมเขตเดิมแล้วก็ตัวเดิมด้วยน่าสนใจว่าประชาธิปัตย์เนี่ยจะสามารถทวงแชมป์ได้หรือไม่อีกหนึ่งคนที่เป็นตัวชูโรงคือคุณอารยะชุมดวงค่ะเพิ่งจะเปิดตัวกับพรรคประชาธิปัตย์คนนี้เป็นอดีตสส5สมัยนะคะแต่ก็เว้นว่างต้องยอมรับว่าก็สอบตกทางการเมืองไปในสมัยที่แล้วแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคุณอารยะบอกเอาจริงจะกลับมาทวงพื้นที่ในจังหวัดสุโขทัยส่วนคนที่ 4 คุณรวมล้นเหลืออันนี้อาจจะดูเป็นหน้าใหม่ทางการเมืองสักนิดหนึ่งที่บอกว่าประชาธิปัตย์เอาจริงนั่นก็เพราะว่าแต่ละคนที่วางตัวออกมาเนี่ยล้วนแต่มีฐานเสียงเดิมถ้าย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งในอดีตนะคะเราไล่มาตั้งแต่ปี 2550 นี่ค่ะตอนนั้นเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ยึดครองพื้นที่ค่ะในปี 50 เนี่ยนะคะ 2550 สุโขทัยมีสส2เขตแต่ว่าจะมีสสทั้งหมด4คนเขต1สสคือคุณสัมพันธ์ตั้งเบญจผลและคุณวิรัตวิริยพงศ์ซึ่งคราวนี้กลับมาแล้วนะคะในขณะที่เขต2คุณสมเจตลิมประพันธ์นี่ไงเป็นสสมาตั้งแต่ปี 50 และอีกคนคือคุณอารยะชุมดวงค่ะดูถัดไปค่ะปี 2554 ประชาธิปัตย์ครองเช่นเดียวกันค่ะเขต1คุณวิรัตวิริยพงศ์ได้คะแนนไป 34,000 นะคะเขต2คุณสัมพันธ์ตั้งเบญจผลเขตเดิมเลยเป็นสสอีกแล้วแล้วก็เขต3เนี่ยคุณจักรวาลชัยวิรัตนุกูลคนนี้ก็อยู่ในซุ้มของคุณสมศักดิ์นะคะแต่ว่าตอนนั้นคุณสมเจตเนี่ยพลาดไปแต่ท่านผู้ชมดูคะแนนสิคะคุณสมเจตกับคุณจักรวาลเนี่ยห่างกันเนี่ยไม่ถึง100คะแนนด้วยซ้ำนะคะร้อยนิดๆร้อยนิดๆส่วนเขต4เนี่ยเป็นพื้นที่ของคุณมนูพุกประเสริฐเพราะฉะนั้นจับตาค่ะการเลือกตั้งปีนี้สุโขทัยเนี่ยจะกลับมามีพื้นที่ทั้งหมด4เก้าอี้ด้วยกันต้องจับตาดูว่าพลังประชารัฐจะแก้เกมยังไงนะคะเพราะถ้าเกิดว่าแก้เกมไม่ได้เนี่ยอาจจะเสียเก้าอี้ทั้งหมดไปให้กับเพื่อไทยหรืออาจจะเป็นภูมิใจไทยรวมไปถึงประชาธิปัตย์ด้วยค่ะคุณพรสวรรค์และคุณสันติสุขค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งบททดสอบคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะฮะ
ค่ะ
ว่าพิจารณาข้อมูลแล้วเนี่ยถ่องแท้แล้วเนี่ยตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิดยังไง
ล้าง memory หรือยัง
อันนี้ขอบคุณคุณอุบลรัตน์มากฮะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store